ดีครับ
ค่ะ
พบกับผมอีกครั้งนะครับมิสเตอร์เกษตรแห่งบริษัท World Class Innovation จำกัด และผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ ซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์ไคโตซานเวิลด์แพลนท์สูตรโอลิโกแซคคาไรด์และสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับวันนี้เช่นเคยครับเรามาติดตามผลการใช้งานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์หรือคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวผมอยู่ที่บ้านตาเกตนะครับตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เช่นเคยครับมาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์กับสวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสวนของใครและได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราอย่างไรเรามาพบกับตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของกันเลยครับที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะดิฉันนางบังอรแท่นทองเด้อค่ะ อยู่บ้านตะเกตตำบลจานใหญ่
อ่า
อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษอยู่สวนแท่นทองค่ะ
เอ่อเอ่อเรียกง่ายๆเรียกสั้นๆว่า
แม่ออน
อ่าสวนแท่นทอง
จ้า
แล้วก็ คุณพี่เสื้อเขียวนี่ เป็นใครครับแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ คุณแม่ดวงจันทร์ค่ะ สวนศรีศักดาค่ะ
อ๋อคุณแม่ดวงจันทร์นี่เขาเรียกเป็นที่ปรึกษา
จ้า
สามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้กับ
แม่บังอรแท่น
แม่บังออน
แม่บังออนเนาะแล้วก็สุภาพบุรุษสุดหล่อผู้นั้น
ทองค่ะ
พ่อหนูจันทร์แท่นทองครับ
ชื่อครับ อ๋อเพราะอะไรนะครับ
พ่อหนูจันทร์แท่นทอง
พ่อนุชจันทร์แท่นทองเรียกง่ายๆว่า
พ่อหนู
พ่อหนูพ่อหนูจันทร์แท่นทองแม่นะครับสวนทุเรียนแห่งนี้ของแม่ออนนี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับแม่
ห้าร้อยต้นค่ะ
ห้าร้อยต้นอายุของทุเรียนประมาณ
หกปีย่างเจ็ดปีค่ะ
หกปีย่างเจ็ดปีแม่รู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์หรือว่าคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยได้อย่างไรครับแม่
แต่ก่อนเนาะทุเรียนแม่นั่นพอดีแม่ดวงจันทร์มาดูสวนแม่บังออนแกก็ถามว่าอยากได้ฮอร์โมนดีไหมอยากให้มันสวยไหม
ครับ อ่า
แกก็แนะนำแม่มาแม่ก็ลองมาใช้ก่อนสองชุดรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะสวยขึ้นแล้วแม่ก็เลยสั่งมาอีกสองชุดแล้วก็ดีมาตลอดแม่ก็เลยสั่งโปรใหญ่มาเลย
อ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่นะแม่เริ่มใช้ครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่แม่แม่ดวงจันทร์มาแนะนำอ่ะ
ที่แรกนั่นเนาะเพิ่นก็มาบอกแม่นะมันก็ใกล้สิเบิดผลผลิตแล้วนะค่ะต่อช่วงนั้น
ครับ
ใบมันเหลืองมันหยังตัดผลผลิตปีที่แรกแม่บ่ทันได้หลาย
ครับ
ใส่มาปีที่สองเนาะเพิ่นแนะนำมาแม่ใส่ปูแล้วว่าก็สวยใบเขียวเข้มใครมาเห็นก็ว่าคือสวยแท้สวยแท้ได้อันนี้ใส่มาสีดก็เลยว่าเวอร์แพนนี่นี่แม่สามที่สี่แล้ว
อืม อ่าอ่า ปีที่สามที่สี่แล้ว
จ้ะที่เขาปีที่สี่ดัน
อ๋อพอเริ่มใช้ครั้งแรกแม่ออนใช้แล้วเป็นไง
ก็ดีค่ะสวยพอใจนะคะค่ะมาฉีดครั้งแรกนี่มันก็ใบเขียวเข้มสวยลำต้นก็ใหญ่แตกเป็นลายเขาเรียกลายอะไรลายทางหรอคือลายอะไรที่ขยายต้นน่ะนะ
อ๋อ อ่าจากใบเหลืองๆนี่ก็คือกลับมาเขียวเลยในช่วงแรกๆเลยแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
จ้า เขียวเลยสวยสวย จ้า
เห็นว่าแม่บอกว่าในช่วงแรกๆก็ไม่ได้ใช้สักเต็มที่เท่าไหร่
จ้าใช้ จ้าใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะนะ
อ๋อเพราะว่าอะไรไม่กลัวเบิ้ง
ก็ก็ไม่ค่อยเชื่อคน
ไม่ค่อยเชื่อคน <laughs> แหมไม่เลยใช้บ้างไม่ใช้บ้างเพราะไม่ไม่ค่อยเชื่อคนอ่าที่แรกๆเลยเออ
ทีแรกๆงั้นนะที่แรกๆจ้ะ
แล้วได้เท่าไหร่ ได้ไปผลผลิตได้ไอ้ประเภทแบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ได้ ก็ได้สิบสามตันอยู่ค่ะห้าร้อยต้นได้สิบสามตันค่ะ
สิบสามตัน ห้าร้อยต้นได้สิบสามตันแบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างสามเกลอเวอร์แพนนะใช่ไหมคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะ
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า
ทีนี้ ปีนี้คุณแม่ได้พบกับนวัตกรรมใหม่หรือสูตรใหม่ตัวเนี้ยตั้งแต่ช่วงไหน
ช่วงเปิดดอกปีนี้ค่ะ
ประมาณสัก
ตุลาพฤศจิกาเนาะเราทำดอกปีปีหกเจ็ดเราทำดอกเนาะเออไปหาปีหกแปด
อืม อ๋อ ครับ อ๋อก็ช่วงตุลาพฤศจิกาของปีที่แล้วก็เริ่มใช้สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นี่เลย
จ้า จ้าจ้า จ้า
พอหลังจากใช้สูตรใหม่อะแม่แม่เห็นความแตกต่างไหม
ก็เห็นอยู่ค่ะเพราะว่ามันก็สวยสวยขึ้นกว่าเดิมใบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะสวยต้นก็โตขึ้นมากแต่ผิดสังเกตในสายตาเรา
ฮะ อ่า ผิดสังเกตเลยเออเออเห็นแม่บอกว่าแม่ยังเสริมด้วยสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรด้วยใช่ไหม
จ้าแต่หญิงเกษตรด้วย
อ่าแม่ออนใช้ครบบท
จ้าจ้า
ปีนี้
จ้า
ผลผลิต
แม่คาดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตสามสิบตันเลยค่ะ
ปีที่แล้วสิบสาม
จ้า
ปีนี้เลขกลับกันนิดนึงเป็นสามสิบ
จ้าสิบจ้า
ห้าร้อยต้นนะครับปีนี้จากการใช้สามเกลอเวอร์แพนเต็มรูปแบบแต่สิ่งสำคัญที่เราเห็นอยู่ตอนนี้กำลังจะตัดแล้วลูกเต็มต้นแบบนี้ทำไมต้นแม่ยังสดยังเขียวมันยังสวยอยู่เลยอ่ะ
สวย ใบยังเขียวยังสดสวยเลยจ้า
ใช่ไหม พ่อกับแม่ผมถามจริงพ่อหนูแม่ออนเชื่อในสามเกลอเวอร์แพนไหมอย่างนี้
เชื่อค่ะ
เชื่อนะ
เชื่อ
เชื่อสนิทใจไหม
จ้า
อือหือจะรักกันต่อเนื่องไหม
จ้า
นะแล้วจะแล้วเชื่อแล้วก็จะใช้ต่อเนื่องแล้วนะ
จ้าใช่
นะครับนี่ครับก็คือเสียงจริงนะครับ ตัวจริงของเกษตรกรที่ได้ ทดลองสัมผัสกับสามเกลอเวอร์แพนเราเต็มรูปแบบทั้งสามชนิดเลยนะครับแล้วออกมาผลผลิตออกมาอย่างนี้ชื่นใจชื่นใจไหมแม่ชื่นใจไหมพ่อ
ชื่นใจค่ะชื่นใจ
โอ้โหลงทุนไปกี่บาท
โอ้เยอะอยู่ก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ก็ผลผลิตออกมาแบบนี้ก็ภูมิใจอยู่ค่ะคุ้มค่าอยู่
บอกได้ไหม เยอะอยู่ อ่าใช่ไหมถึงจะลงทุนเยอะแต่ผลผลิตเราได้อย่างนี้ใช่ไหมแม่
จ้า จ้าจ้า
นี่คือความชัดเจนครับ การทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือต้นไม้จะเป็นคนบอกครับ ท้ายนี้ผมอยากให้ แม่แม่ออนนะครับ ฝากกับเกษตรกรทั่วทั่วไปหรือว่าคนที่ชมคลิปชมคลิปอันนี้นะครับ ว่าให้มั่นใจหรือให้ลองใช้ลองเปิดใจใช้กับสามเกลอเวอร์แพนหน่อยครับแม่
จ้า จ้าถ้าไผบ่ท่านได้ใส่เด้อค่ะก็ฝากใส่เด้อค่ะเด้อสามเกลอเวอร์แผ่นนี่ค่ะรู้สึกว่าดี แต่ก็แม่อ่อนนี่ใส่มาก็ใส่ใส่แบบท้องตลาดเฮาก็เคยใส่ทั่วไปอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่ามาติดใจกับสามเกลอเวอร์แผ่นค่ะ ปุ๋ยหญิงเกษตร
อืม
ก็ใส่แล้ว ก็ต้นใหญ่ต้นเขียวใบเขียวค่ะ งากะใหญ่อวบขืนร้ายก็เกาผิดตากะกะพ่อใจเด้อค่ะ
อืม
ถ้าไผ บ่ทันใส่กะล่องเด้อค่ะมันจะล่องกะบ่ได้แพงบ่ได้เสียหลายดอกค่ะ
อืมสุดยอดจริงๆแล้วพ่อหนูครับเพิ่มสักนิดไหมครับเอาสักหน่อยนะครับพ่อ
เกอเวอร์แพนครับ
นี่